สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่ 31 มีนาคมนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ วันนี้พามาดูต้น 5 สายพันธุ์นะครับ ต้นนี้สวยกว่าต้น 7 สายพันธุ์นะครับ โครงสร้างต้นสวยกว่านะครับ ยอดบนจะเป็นสายพันธุ์ หมอนละอองฟ้านะครับหมอนละอองฟ้ามันมืดๆหน่อยนะครับขอโทษสมาชิกด้วย กบไม่เท่านะครับ ที่ตำลึงนะครับ กิ่งนี้เป็นทรงหวดนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยผมจะมาดูกันนะครับว่าผมจะเพิ่มเติมได้อีกกี่สายพันธุ์นะครับ แต่5สายพันธุ์นะครับ งานที่ผม จะศึกษาอีกงานนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตนะครับ รอยต่อนะครับ ผมจะดูรอยต่อว่า ผมวัดไว้แล้วนะครับ ว่ารอยต่อตรงนี้ มันจะยืดออกมาไหมนะครับเพราะถ้ายืดออกมามากเกินไป ไอ้ตรงนี้มันก็จะเป็นเรียนบ้านนะครับ ถ้าเกิดออกดอกมานะครับ ทีนี้ผมจะดูว่าระยะเวลาที่เติบโตขึ้นเนี่ย กิ่งมันจะยืดขึ้นมาไหมนะครับรอยที่เราเสียบนะครับ ซึ่งเป็นงานทดลองที่ต้องดูนะครับแผลไม่สวยนะครับตอนนี้พอดีผมเสียบแล้วก็ทิ้งไป3 เดือนนะ <laughs> ทีนี้เชือกมันมัดเกินไปนะครับ ก็เลยแต่ว่า เนี่ยครับใบหมอนละอองฟ้านะครับ ต้องขอบคุณ ท่านพี่ท่านหนึ่งนะครับเป็น คนที่สนับสนุนยอดมานะครับ นี่ครับดูรอยต่อนะครับรอยต่อเราจะดูว่าตอนนี้5สายพันธุ์นะครับ1 2 3 4 5นะครับ5สายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการเจริญเติบโตการเจริญเติบโตผมพอใจมากนะครับ แต่งานที่ผมจะทดลองจริงๆนะผมจะดูว่าไอ้รอยเสียบตรงนี้มันจะยืดออกมาไหม สมมติว่าผมเสียบไป2 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำบันทึกไว้ว่า6 เดือนนะครับ รอย2 นิ้วมันจะขยับมาเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้าขยับเยอะ มันก็จะเป็นบ้านนะครับ เพราะว่าจงล่างนี่เป็นทุเรียนบ้านนะครับเป็นทุเรียนต่อเดิมนะครับ ทีนี้เราจะดูว่าไอ้ตรงนี้มันจะเป็นยังไง มันยืดขึ้นเป็นงานทดลองที่ มี ที่ม่านคนหนึ่งทักมาก็ ฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับ มีอะไรแนะนำมีอะไรจะ แนะนำติเตียนทักท้วงทักมาได้เลยนะครับ ก็ผม ยินดีรับฟังนะครับ ผมต้องการคำแนะนำจากสมาชิกนะครับ ผมยินดีเพราะว่าคำแนะนำมันจะทำให้เราได้พัฒนางานนะครับ แนะนำทักท้วงติติงมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า เดี๋ยว ผมจะตำหนิอะไรไม่มีนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่สนิทกับผมนี่จะรู้ว่าผมเป็นคนที่คุยง่ายคุยสนุกนะครับ การจะทำงานให้สำเร็จเราจะต้องใช้ความคิดคนเยอะๆมาช่วยกันคิดนะครับ ผมคนเดียวคิดไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสมาชิกมาช่วยออกความคิดเห็นช่วยแนะนำอันนี้ได้ไหมแบบนี้ได้ไหมบางทีผมจะดีใจมากเลยนะครับ ผมทำงานผมก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนมีส่วนร่วมนะครับ ผมถือว่างานที่ผมทำตรงนี้เป็นงานของชมรมนะครับ เพื่อนๆสมาชิกอาจจะเห็นผมว่าตอนที่ผมทำถ่ายคลิปวิดีโอผมไม่เคยพูดชื่อผมเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่า ผมไม่อยากให้เพื่อนๆสมาชิกจำชื่อผมนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆสมาชิกจำชมรมนะครับ เพราะว่า ผมทำงานในนามชมรมเป็นตัวแทนชมรมนะครับ เป็นประธานชมรมนะครับ ผมเลยอาจจะไม่ค่อยได้บอกชื่ออะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะ เพื่อนๆบางคนอาจจะเอ๊ะทำไม ตอนผมถ่ายคลิปทำไมผมจะพูดแต่เรื่องชมรม เราทำในนามชมรมนะครับ ไม่ใช่งานส่วนตัวนะครับ เป็นวิทยาทานเป็นความรู้แนะนำเพื่อนๆแล้วก็ถ้าเพื่อนๆที่มีความรู้ก็แนะนำมาเลยนะครับ บางสิ่งผมไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับ หลายๆเรื่องหลายๆเรื่องที่ท่านสมาชิกอาจจะขอโทษด้วยนะครับ ผมเป็นคนใต้แท้นะครับ ภาษาอาจจะ <laughs> ฟังยากสักหน่อย อาจจะพูดดีไปสักหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ มีอะไรสงสัยหรืออยากจะทำตามนะครับ สอบถามมาได้นะครับ ผมไม่เคยหวงวิชานะครับ หลายๆท่านก็ได้เรียนรู้ไปจากผม ได้เสียบยอดเบญจากผมไปเยอะมากแล้วนะครับ ตอนนี้ผมสอน อยู่หลายท่านนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วยเสียบยอดเป็น นะครับ งานทดลองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าผลงานจะออกมายังไง ผมบอกไม่ได้นะครับ มีหลายๆท่านทักท้วงมา ผมก็รับฟังนะครับ แต่ผมบอกว่าขอเวลาผมหน่อยนะครับ อีก4 ปีนะครับ ค่อยมาสรุปว่างานที่ทำจะสำเร็จหรือไม่นะครับ ขอเวลาสมาชิกนะครับ แต่ถ้ามีอะไรแนะนำเชิญครับ ผมจะขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ